เดี๋ยวลุ้นดูกันนะคะ ว่าเลขเราจะได้เป็นเลขอะไรนะคุณผู้ชมนะคะไอติมฝากบ้านหนูแดงด้วยนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะใครอยากเข้าบ้านหนูแดงกดหนึ่งมาเลย ใครที่อยากเข้าบ้านหนูแดงกดหนึ่งมานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเลยนะ ใครที่อยากเข้าบ้านหนูแดงนะคะทุกคนฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากลุ้นกันด้วยนะคะว่าเลขของเราจะได้เป็นเลขอะไรนะฮะอืม อ่ะมามามา อ่ะทุกคนกดหนึ่งใครอยากเข้ากลุ่มกดหนึ่งใครอยากเข้าบ้านหนูแดงกดหนึ่ง ขอคนละหนึ่งแชร์นะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะ ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย <coughs> ทุกคนฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะคะ ทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยรวยรวยให้หน่อยค่ะทุกคนพิมพ์ว่ารวยหน่อย ทุกคนพิมพ์ว่ารวยให้หน่อย อ่ะทุกคน ทุกคนค่ะพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยจ้ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าเลขจะได้เป็นเลขอะไรยังไงนะคะ ใครอยากเข้าบ้านหนูแดงกดหนึ่งนะทุกคนนะคะ ด่วนด่วนด่วนนะ เจ็ดสิบคนดูอ่ะทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ ใครอยากเข้าบ้านหนูแดงนะคะกดหนึ่งนะคะ เลขแรกของเราจะเป็นเลขห้า ลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะคุณผู้ชม อ่า วันนี้คนดูจะครบแบบสักสามร้อยคนดูไหมกลับมาจุดธูปให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนค่ะ ขอโชคขอลาภจากองค์เจ้าปู่เจ้าย่าเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับเรา มามามา อ่ะทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยใครที่อยู่ตรงนี้รายงานตัวด้วยการคอมเมนต์ว่ารวย ใครที่ดูอยู่ตามคอมเมนต์ว่ารวยนะคะ สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยคนดูด้วยนะคะ อ่าทุกคน เลขแรกเลขมาละเลขห้าหรอห้าอะไรอ่ะ คุณคุณนางมาแล้วคอมเมนต์แรกโอ้เลิศเลิศเลิศ มาละมาละ หนึ่งร้อยยี่สิบคนดูทุกคนขาพิมพ์ว่ารวยให้หน่อย เลขห้ามาละทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไป ขออนุญาตซูมเข้าไปค่ะ ขออนุญาตซูมเข้าไป ซูมเข้าไปค่ะ เออเลิศ หนึ่งร้อยสามสิบคนดูทุกคนค่ะขอพลังในการกดแชร์ไอติมขอพลังในการกดแชร์สักสักแมตช์หนึ่ง แชร์ให้ไอติมหน่อยทุกคนค่ะ เออ ทุกคนค่ะแชร์และพิมพ์ว่ารวยให้ไอติมหน่อยรายงานตัวให้หน่อยว่าใครอยู่ตรงนี้มีตัวตนกันบ้าง เออ ใครอยู่ตรงนี้แล้วพิมพ์พิมพ์ว่ารวยนะคะทุกคนค่ะ ฝากบ้านหนูแดงด้วยนะคะทุกคน เลขห้าละมาแล้วเลขแรก ขอสักห้าร้อยคนดูได้ไหม ไอติมจะถอดเสื้อผ้าเต้น <laughs> ขอสักห้าร้อยคนดูได้ไหมคะเดี๋ยวติมจะถอดเสื้อผ้าเต้นดีไหม ได้ปะ ขอสักห้าร้อยคนดูค่ะที่รัก จะได้ถอดเสื้อผ้าให้ดูกันอย่างนี้นะ <laughs> ทุกคนฝากกดแชร์หน่อยนะคะ พอบอกว่าจะถอดเสื้อผ้าเต้นปุ๊บเนี่ยโอ้โห ไปเลยนะคะเออ อ่ะเลขแรกเรามาแล้วเลขทูปเลขห้าทุกคนชอบเลขห้าไหมไอติมชอบห้าเก้าอยู่นะ ไอติมชอบห้าเก้าอยู่นะ ทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยให้หน่อยใครที่อยู่ตรงนี้แล้วมีตัวตนพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยจ้ะ ใครพิมพ์ว่ารวยขอให้รวยใครสะกดจิตตัวเองด้วยคำว่ารวยขอให้รวยวันนี้ นะคะ เดี๋ยวดึงเข้าบ้านหนูแดงกันนะคะทุกคนค่ะ เออ กดติดตามเพจนี้ด้วยนะที่รัก กดติดตามเพจนี้เพจนี้เราจะไว้ใช้ในการจุดธูปกันนะคะแบ่งปันธูปปังๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะ ใครอยู่ตรงนี้และมีตัวตนพิมพ์ว่ารวยพิมพ์ว่ารวย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ไอติมด้วย กดติดตามเพจนี้ด้วยนะ เข้าใจบอ เพจนี้อยากได้แบบคนติดตามสักแบบครบแสนคนจังเลยอะ อ่ะสองร้อยคนดูแล้วทุกคนจ๋า ยินดีต้อนรับทั้งสองร้อยคนดูฝากลิงก์ด้านล่างบ้านหนูแดงนะคะ เออ ห้าหนึ่งเหรอหรือห้าสี่ทุกคนต้องลุ้นกัน หนึ่งหรือสี่แค่นั้นแหละตัวตัวที่สองนะมันแหลมๆมาละอาจจะเป็นหนึ่งหรืออาจจะเป็นสี่ทุกคนต้องดู อ่ะทุกคนขอยืนยันตัวตนหน่อยใครที่มีตัวตนในตรงเนี้ย กดแชร์แล้วก็ กดแชร์แล้วก็พิมพ์ว่ารวยให้หน่อย อืม อุ้ยห้าห้าสี่เหรอ <coughs> เลขแรกของเราเลขห้าเลขที่สองจะเป็นเลขหนึ่งเหรอหนึ่งหรือสี่ มันแหลมแหลมมาละหนึ่งหรือสี่ทุกคนลุ้นก่อนลุ้นก่อนทุกคน สองร้อยสามสิบคนดูทุกคนค่ะแชร์ให้ครบสักห้าร้อยคนดูได้ไหมอยากให้ได้สักห้าร้อยคนดูจังเลยจะเป็นบุญของไอติมมากๆเลย นะคะ กระแสจงมากระแสจงมา คนดูจงขึ้น อ่ะด่วนด่วนด่วนค่ะที่รัก สองร้อยสี่สิบคนดูสวัสดีด้วยนะคะ ห้ากับสี่เอ้ยห้าสี่เหรอ เอ้ยวันนี้เป็นเลขห้าสี่เหรอ ห้าสี่นี่เป็นเลขฝันอยู่นะ ฝันห้าฝันว่ามีห้ากับมีสี่ เออ ฝันว่ามีห้ากับมีสี่ สองร้อยห้าสิบคนดูทุกคนจ๋าฝากด้วยนะคะ อ่ะทุกคนพิมพ์ว่ารวยค่ะสองร้อยเจ็ดสิบคนดูฝากด้วยฝากด้วยค่ะทุกคนค่ะ ฝากด้วยฝากด้วยห้าสี่ตัวที่สามจะเป็นเลขอะไร ตัวที่สามจะเป็นเลขอะไร ห้าสี่ ตัวเลขแรกเลขห้าตัวที่สองจะเป็นห้าสี่ ตัวที่ตัวที่สองจะเป็นเลขสี่เลขที่สามจะเป็นเลขอะไรทุกคนพิมพ์ว่ารวยก่อนทุกคนค่ะ พิมพ์ว่ารวยให้หน่อย พิมพ์ว่ารวยให้หน่อย ทุกคนพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยจ้ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ ตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรอุ้ยสามร้อยคนแล้วหรอจะสามร้อยคนแล้วทุกคน ทุกคนจะสามร้อยคนแล้ว ดูให้หน่อยดูให้หน่อยห้าห้าสี่แปดใช่ไหมคะ คุณคุณพงษ์บอกว่าห้าสี่แปด จริงเหรอ แต่ทีมชอบห้าสี่เก้าอ่ะ หรือห้าสี่อะไร หรือเบิ้ลห้าห้าหรือเปล่าไม่เอานะ เบิ้ลห้าห้ามันจะมาเตะดากฉันวันนี้ไม่โอเคนะ <laughs> ถ้าเบิ้ลห้าห้านี่คือคือมาเตะดากวันนี้คือไม่โอเคนะจ๊ะ เพราะว่างวดที่แล้วให้ห้าห้าไปอ่ะ ถ้าห้าห้ามันมาเตะดากวันนี้คือฉันไม่โอเคนะฉันกรี๊ดนะ เข้าใจไหม อ่ะสามร้อยคนยินดีต้อนรับค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องแอดมินส่งลิงก์บ้านหนูแดงให้นะ เดี๋ยวน้องเขาส่งให้ <coughs> ไปซื้อไปใช้บริการกันได้เลยจ้ะ ไปใช้บริการกันได้เลย เออ ห้าสี่ ห้าสี่อะไร ห้าสี่สาม เรียงเหรอเลขเรียงเหรอ ห้าสี่สามเหรอ หน้ากลางเหรอ <laughs> เข้าใจคำว่าหน้ากลางไหมเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าหน้ากลางไหมทุกคน ห้าสี่สามเหรอ หรือห้าสี่เจ็ด ทุกคนเข้าใจคำว่าหน้ากลางไหมจ๊ะ ห้าสี่เจ็ดหรือห้าสี่สามห้าสี่สามนี่คือหน้ากลางนะ มันจะมาในช่วงสงกรานต์ <laughs> ปรองปองแป้งออกหน้ากลางจบรู้เรื่องนะคะสูงกับต่ำไม่ได้กินนะจ๊ะ <laughs> เออ เลิศเวอร์ อ๋อแทงสูงได้ได้อยู่นะฮะหน้าหน้ากลาง เออ ห้าสี่สามเนาะ ห้าสี่สามอ่ะสี่สามร้อยหกสิบคนดู เริ่มเริ่มเริ่มเร็วๆทุกคน สามร้อยหกสิบคนดูสวัสดีด้วยอุ๊ยห้าสี่เจ็ดหรอ หรือห้าสี่สามทุกคนคิดว่าตัวไหนอ่ะ ทุกคนคิดว่าตัวไหนดีเอ่ย ฝากด้วยนะคะใช้บริการกันนะคะสำหรับบ้านหนูแดงนะ อ่า ชอบสี่ใช่ไหมคะ วันนี้คุณฉัตรมงคลบอกว่าชอบสี่ มักสี่บ่เนาะบักลา เอออุ้ยห้าสี่สามเธอมันไม่ใช่ห้าสี่เจ็ดห้าสี่สาม เออเลิศนะคะทุกคนไปใช้บริการกันที่บ้านหนูแดงนะชอบเลขทูบไหมอ่ะอุ้ยมันก็น่ามันก็น่าจะเรียงอยู่นะวันเนี้ย วันนี้น่าจะเรียงราย ใช่ห้าสี่เก้าไอติมชอบมาก วันนี้ชอบชอบห้าเก้า มันอาจจะขั้นด้วยสี่นี่แหละเอออะ อะไรสักอย่างนี่แหละคือชอบห้าสี่เก้าอ่ะ เออแต่เลขทูปมันมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ตรงกับเลขแนวทางที่ให้นะ เลขแนวทางของไอติมให้ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง อืม เอ้ยสี่ร้อยคนดูทุกคนพิมพ์ว่ารวยก่อนทุกคนก่อนก่อนออกจากไลฟ์สดพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกัน ทุกคนจ๋าก่อนออกจากไลฟ์สดอย่าเพิ่งออกไปมือเปล่านะคอมเมนต์ไว้ก่อนคอมเมนต์ทิ้งทิ้งไว้ก่อน เร็วๆ คอมเมนต์ทิ้งไว้ก่อน คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ติมก่อน ทุกคนก่อนออกจากไลฟ์สดคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ให้ไอติมก่อนเร็วๆห้าสี่ ห้าสี่สาม ห้าสี่เจ็ดหรอ อุ้ยทำไมทุกคนพิมพ์ห้าสี่เจ็ดกันหมดเลยอะแสดงว่าทุกคนมีเลขในใจอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหมคุณวันใหม่คุณคุณคุณออยเนี่ยคุณอ๋อยเนี่ยคุณอ้อยเนี่ย ทุกคนมีเลขในใจอยู่แล้วว่า ห้าสี่เจ็ดนะถึงแม้ว่าเลขมันทูบมันจะออกห้าสี่สามแต่ทุกคนยังดันทุลังไปห้าสี่เจ็ดอยู่แสดงว่าห้าสี่เจ็ดเนี่ย ห้าสี่เจ็ดแสดงว่าเป็นเลขในใจของทุกคนอยู่ทุกคนก่อนออกจากไลฟ์สดพิมพ์ว่ารวยก่อน อ่ะพิมพ์ว่ารวยให้ติมก่อนเร็วๆ ห้าสี่เจ็ด เออเลิศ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  อ่าก่อนออกจากไลฟ์สดพิมพ์ว่ารวยก่อนนะ ก่อนออกจากไลฟ์สดพิมพ์ว่ารวยก่อนนะทุกคนนะคะ อืม ห้าสี่ เจ็ด ห้าสี่สาม อ่ะโอเคทุกคนวันนี้เฮงๆปังๆนะใครชอบเลขทูปตามเลขทูปใครชอบใบแนวทางเดี๋ยวไอติมลงให้หน้าเพจอีกรอบหนึ่งสำหรับเพจนี้นะคะทุกคนวันนี้ขอตัวล่ำลาไปแล้วทุกคนสวัสดี